คุณเคยสงสัยความแตกต่างระหว่าง Value Investor และ Growth Investor ไหมครับ คลิปนี้มีคำตอบไหมครับ
Wealth and Health Channel ข้อมูลการเงินและสุขภาพที่น่าสนใจ ในมุมมองที่น่ามอง
สวัสดีครับ ขอต้อนรับกลับสู่ Wealth and Health Channel ผมหยงนะครับ
ผมโจครับ
โอ้โห พี่โจวันนี้เกริ่นมาได้น่าสนใจมากเลยหัวข้อวันนี้
ครับ
นะครับ เป็น Value Investor นะครับกับ Growth Investor นะครับ ผมว่าถ้าใครที่ลงทุนอยู่แล้วเนี่ย น่าจะได้ยิน 2 ชื่อนี้มา น่าจะไม่มากก็น้อยเนี่ยพอสมควรเลยแหละ
แล้วบางคนบอกว่าถ้าเกิดอยากจะมาเริ่มลงทุน ฉันจะเป็นนักลงทุนแบบไหนนี่ล่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเรามาหาคำตอบกันดีกว่าว่า Value Investor หรือว่า Growth Investor เนี่ยเขาต่างกันยังไง
โอเคครับ
เรามาเริ่มอันแรกก่อนไหมฮะ
อืม
ครับ ก็คือเป็น Value Investor นะครับ หรือว่าถ้าภาษาไทยเนี่ยก็คือการลงทุนแบบเน้นคุณค่าฮะพี่โจ
กลุ่มนักลงทุนแบบเน้นคุณค่าเนี่ยนะครับ เวลาเขาไปเลือกหุ้นเนี่ย เขาจะใช้วิธีการประเมินมูลค่าหุ้นเป็นหลักครับ
อืมครับ
ซึ่งวิธีการประเมินมูลค่าหุ้นมันก็มีหลายแบบนะ แต่ว่าสมมุติว่าเราดูหุ้นตัวหนึ่งเราดูละหุ้นตัวนี้เนี่ยหุ้น A น่าจะราคาประมาณ 100 บาท
โอเคหุ้น A ประมาณ 100บาท
แต่ราคาที่อยู่ในตลาดหุ้นตอนเนี้ยมันอยู่ที่ 50 บาท
อ๋อโอเค
แปลว่าราคาที่แท้จริงของมันหรือว่ามูลค่าที่แท้จริงของมันเนี่ยมันสูงกว่าราคาที่อยู่ในตลาด
อืมครับก็แปลว่าประเมินจากมูลค่าจริงๆที่มันควรจะเป็นใช่ไหมฮะ
ใช่ครับผม
ครับก็คือหัวใจหลักๆของมันเนี่ยจริงๆมันมีอยู่แค่นี้เอง
อืม
แต่ทีเนี้ยนะครับผมว่ามันมีอัตราส่วนอะไรที่เราใช้ไหมที่เราจะจำกัดความได้มากขึ้นว่าอันเนี้ยมันคือการลงทุนแบบ value investor หรือการลงทุนแบบเน้นคุณค่าอย่างเงี้ยครับ
โอเค ผมลองยกตัวอย่างดู ตัวแรกนะครับจะเป็น PB ratio หรือว่า price to book ratio นะครับ price เนี่ยคือราคาของหุ้น ส่วน book เนี่ยคือ book value หรือว่ามูลค่าทางบัญชีครับผม โดยอัตราส่วนตัวนี้เนี่ยนะครับ
อืม
ถ้าเอามาหารกันนะฮะข้างบนคือราคาต่อหุ้นนะครับ ส่วนด้านล่างเนี่ยคือมูลค่าทางบัญชีต่อหุ้น ถ้าหารกันแล้วออกมาน้อยๆเนี่ยดี
อืมนะครับผมขอสรุปอย่างนี้ได้ไหมนะครับสมมุติว่าราคาหุ้นปัจจุบันเนี่ยคือ15บาท
อืม อืม
นะครับแล้วก็มูลค่าตามบัญชีเนี่ยอยู่ที่10บาท
อืม
นะครับอันเนี้ยก็คือเอาง่ายๆก็คือเอา15ไปหาร10ออกมาเนี่ยก็จะได้ price per book value นะครับอยู่ที่ 1.5 เท่านะครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยอันเนี้ยก็หมายความว่าเราเนี่ยซื้อแพงเนี่ยซื้อแพงกว่าเจ้าของเขาเนี่ยประมาณแค่ 1.5 เท่าเท่านั้นเอง
แสดงว่า price ที่ผมพูดถึงเนี่ยคือราคาในตลาด
นะครับ ครับ
ส่วน book value ที่ผมพูดถึงหรือว่ามูลค่าตามบัญชีเนี่ยคือราคาของเจ้าของบริษัทที่เขาได้ใช่ไหม
โอ้ แต่ว่า 1.5 เนี่ยซื้อแพงกว่าเจ้าของนิดเดียวเอง
งั้นถ้าเกิดว่าผมไปเห็นหุ้นที่มีค่า PB ratio เนี่ยอยู่ที่ประมาณน้อยกว่า1เนี่ยก็แปลว่าเฮ้ยเจ้าของนี่กำลังขาดทุนอยู่หรือเปล่า
ใช่ใช่เจ้าของซื้อแพงนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย
ครับ
value investor เนี่ยนะครับหรือว่านักลงทุนเน้นคุณค่าเนี่ยก็จะดู PB ratio เนี่ยนะครับก็คือเป็นต่ำๆนะครับเอาซื้อถูกๆไว้ก่อนเลย
โอเค เป็นเครื่องมือหนึ่งที่ใช้ดูได้
นะครับ ครับ
นะครับ ส่วน ratio ตัวที่2นะครับ เมื่อมี PB แล้วต้องมี PE ratio พอเป็น PE นะ P เป็นเหมือนเดิมอยู่เป็น price เป็นราคาตลาดครับส่วน
ครับ
E คือ earning คือกำไรครับ ซึ่งกำไรตรงนี้ก็คือกำไรต่อหุ้นตรงนี้นี่แหละ ซึ่งวิธีการคิด PB กับ PE ก็คล้ายๆกันครับ คือถ้ามันต่ำๆนะครับ ก็ถือว่าดีมีราคาที่ถูกนะครับ
นะครับผมขอยกตัวอย่างแล้วกันนะครับสมมุติว่า ไปซื้อหุ้นเนี่ยที่มี PE ratio เนี่ย
อืม
สัดส่วน PE เนี่ยคือ10เท่านะครับหมายความว่าราคาหุ้นเนี่ยณตอนนั้นเนี่ยคือ10บาทนะครับ
ครับ อืม
กำไรสุทธิเนี่ยบริษัทเนี่ยต่อ1หุ้นเนี่ยคือ1บาทนะครับ
กำไรต่อหุ้น1บาท
ครับ
ครับ
แปลว่าหารเฉลี่ยกันเนี่ยคือ10เท่าก็คืออีก10ปีเนี่ยนะครับ
อืม ได้เงินคืนมาว่างั้นคือได้ปีละบาทปีละบาทมาเนาะ
อ่า ใช่ใช่ ใช่ถูกต้องครับ
อ๋อ งั้นอย่างนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าเราดู PE เนี่ยก็เหมือนกับว่าเรา PE เท่ากับ10เท่าก็แปลว่า10ปีคืนทุนนั่นเอง
ครับ
มองอย่างนี้ก็ได้เหมือนกัน
Value Investor เนี่ยนะครับถ้าสมมติว่า PE เนี่ยต่ำๆเนี่ยเขาก็จะยิ่งชอบ
ใช่ยังไงก็ฝากไว้นะครับ ก็ PE เป็นอีกเครื่องมือหนึ่งแล้วกันเนาะ เพราะว่าบางคนอาจจะติดกับดักว่าพอเห็น PE ถูกๆเนี่ยก็เลยไปซื้อนะครับ ลองดูนิดนึงว่าธุรกิจเนี่ยสามารถดำเนินการได้ดีหรือเปล่าไม่ใช่ว่าเห็น
อืม อ่าใช่
PE ถูกๆ เพราะว่าราคาร่วงลงเยอะนะครับ อาจจะเป็น P ตัว price เนี่ยราคาหุ้นปรับลงตามกำไรที่ลดลงด้วย ก็ต้องลองศึกษาเพิ่มเติมด้วยนะ
อ่า
อย่าไปติดกับตรงนี้นะครับ
ครับแล้วอัตราส่วนสุดท้ายครับคุณโจ
ครับ dividend yield ครับ หรือว่าอัตราผลตอบแทนจากเงินปันผล
อืม
นะครับ คือสมมุติว่าถ้าเกิดเป็นเฉลี่ยในตลาดหุ้นไทยเนี่ยนะครับ ค่าเฉลี่ยของตลาดหุ้นไทยอยู่ที่ประมาณ 3-5% อ่ะ ตีสัก 5% ก็ได้ หมายความว่าอะไร หมายความว่าถ้าเกิดสมมุติคุณซื้อหุ้น 100 บาทเนี่ย หุ้นตัวนั้นน่ะต้องจ่ายปันผลประมาณ 5 บาทในปีนั้น
อืมก็คือจ่ายมากกว่าค่าเฉลี่ยของตลาดถูกไหมครับ
ใช่ครับ เพราะว่าหุ้นบางตัวเนี่ยก็อาจจะมีการจ่ายปันผลที่น้อย เพราะว่าเงินที่ควรจะเอาไปจ่ายปันผลเนี่ยก็เอาไปลงทุนต่อให้บริษัทเติบโต แต่บางบริษัทครับเขาไม่ได้โตเยอะค่อยๆโตไปนะครับ อาจจะได้รายได้มาแล้วจ่ายเป็นกำไรเป็นเงินปันผลออกมาก็ได้เหมือนกันครับ เพราะงั้นเนี่ยในเรื่องของ PB ratio ก็ถูกๆก็ดีนะครับ PE ที่เป็น earning นะครับ ถูกๆก็ดีนะครับ แต่ก็ดูการเติบโตด้วยนิดนึงเนาะว่าเป็นธุรกิจเป็นยังไง
ครับ
แล้วก็สุดท้ายเนี่ยถ้าหุ้นที่เราถือเนี่ยมีเงินปันผลด้วยผมว่าก็น่าสนใจ
ว่าจะให้สรุปของ value investor เนี่ยนะครับก็จริงๆเนี่ยก็ดูเขาเรียกว่าใช้ศัพท์คำว่า intrinsic value ก็คือมูลค่าที่แท้จริงของราคาหุ้นนั้นๆเราดูว่าถูกหรือแพงไปหรือยังถูกไหมฮะ
อืม ครับ อือฮึ
โดยใช้อัตราส่วนต่างๆเนี่ยเข้ามาช่วย
ครับ
ยกตัวอย่างหน่อยได้ไหมครับว่าเอ๊ะคนที่เป็นเขาเรียกว่า value investor เนี่ยที่เก่งๆเนี่ยนะครับในประเทศไทยหรือต่างประเทศเนี่ยมีใครบ้างฮะ
ก็ถ้าเกิดอย่างในต่างประเทศเนี่ยผมว่าหลายคนแว็บแรกทุกคนน่าจะนึกคนนี้
VI VI
ครับคุณวอร์เรน บัฟเฟต
โอ้
นะครับ
ครับฮะ
คุณวอร์เรน บัฟเฟตเนี่ยก็เป็นผู้บริหารนะครับของบริษัท Berkshire Hathaway นะครับบริษัทเขาเนี่ยคือ อาจจะเป็นไม่ใช่ core business แต่ว่าตอนนี้เนี่ยก็คือเน้นเรื่องการลงทุนในหุ้นหลายๆตัวแล้วไม่ว่าจะเป็น Coca-Cola Microsoft Facebook หรืออะไรอีกมากมายนะครับหุ้นหลายๆตัวเนี่ยก็คือเป็นหุ้นที่เขาไปซื้อตั้งแต่ที่ราคายังถูกๆอยู่เลยนะ
อืมแต่ว่าเขาอะเห็นราคาหุ้นตัวเนี้ยราคาจริงๆของมันเนี่ยยังสามารถเติบโตได้เรื่อยๆในสิ่งที่คนอื่นไม่ค่อยเห็นถูกไหมครับ
ใช่ครับผมแล้วก็อย่างในไทยเนี่ยก็จะมีอย่างดรนิเวศนะครับหรือว่าคุณโจลูกอีสานต้องบอกว่าในคนไทยก็มี VI เก่งๆหลายท่านอยู่เหมือนกัน
อืม
นะครับก็ลองไปศึกษาไปลองเสิร์ชหาชื่อดูเพราะว่าเขาก็มีบทความหรือว่ามีการสัมภาษณ์ลง YouTube มากมายครับทั้งที่เป็นคนไทยแล้วก็ทั้งในต่างประเทศครับ
แต่ก่อนนะผมเห็นเนี่ย VI เยอะมากเลยนะครับแต่ผมว่าเห็นปี2ปี3ปีเนี้ยนะครับคนจะชอบพูดเรื่องในส่วนของที่เรียกว่าเป็น
อืม
growth investor เนี่ยมากขึ้น
อืม
นะครับ growth investor เนี่ยคืออะไรครับฮะคุณโจ
ก็ถ้าเมื่อกี้เราพูดถึง VI ที่เป็นหุ้นที่มีมูลค่าที่ต่างจากมูลค่าที่แท้จริงเยอะนะครับเพราะงั้นเนี่ย
อืมอืมอืม
growth คือเราจะไปเลือกหุ้นที่สไตล์นักลงทุนที่เลือกหุ้นที่เติบโตดี
อ๋อ ก็คืออาจจะไม่ได้สนราคาหุ้นที่แท้จริงว่ามันคือเท่าไหร่แต่ว่าเน้นหุ้นที่เป็นนวัตกรรมเน้นการเติบโตเป็นหลักถูกไหมฮะ
ใช่เรื่อง
นะครับ
คำว่าเติบโตเนี่ยผมแบ่งง่ายๆนะมันอาจจะเป็นที่ยอดขายหรือรายได้ของบริษัทที่กำลังเติบโต คือบางบริษัทเนี่ยเพิ่งก่อตั้งนะลองนึกถึงเทสลานะเทสลายอดขายเติบโตเติบโตเติบโตแต่ถามว่ากำไรหรือเปล่า
อืม อืมอืม
เออเขาเพิ่งมากำไรได้แค่6-7ไตรมาสติดนี่เอง
อืมครับ
นะครับในขณะที่บางบริษัทอาจจะเป็นบริษัทที่กำไรโตแรงมากนะครับมีการควบคุมค่าใช้จ่ายที่ดีแล้วรายได้ก็เติบโตแรงเหมือนกัน เพราะงั้นในคำว่า growth เนี่ยอาจจะพูดถึงเรื่องเซลล์หรือว่าเรื่องของกำไรก็ได้เหมือนกันนะทั้งยอดขายและกำไรครับ
อ๋อครับก็คือต้องมาดูในส่วนของยอดขายและกำไรบางครั้งเนี่ยบริษัทอาจจะยังไม่ได้กำไรแต่ว่าอาจจะเป็นนวัตกรรมที่เปลี่ยนโลกเพื่อการเติบโตอันเนี้ยก็เอามาคิดเรื่องของ growth investor ด้วยเช่นเดียวกันถูกไหมฮะ
ใช่ครับดังนั้นเนี่ยการที่บางบริษัทเนี่ยอาจจะ ยอดขายขึ้นแต่กำไรยังไม่โตมากเนี่ย
อืม
อัตราส่วนถ้าเกิดเทียบกับกลุ่ม value investor เมื่อกี้ value investor ผมบอกใช่ไหมครับว่า PE ratio อาจจะไม่สูงมากแต่ถ้าเกิดเป็นพวก growth investor เนี่ยหุ้นที่ไปลงทุนมักจะมี PE ที่ค่อนข้างสูงนะ
โอ้เหรอฮะโอ้โหยังไงครับทำไมต้อง PE สูงๆอ่ะ
อ่ะเพราะว่าตัว P ที่เป็นตัว price เนี่ยที่เป็นราคาเนี่ยคนเห็นไงว่าบริษัทนี้เนี่ยเฮ้ยมันขายของได้เยอะกำลังเติบโตดีราคาก็เลยไปละ
อืม
ขึ้นไป P ที่เป็น price เนี่ยขึ้นแต่ earning ที่เป็นกำไรเนี่ยมันยังไม่ค่อยเกิดเท่าไหร่มันยังตามมาไม่ทัน
อืมครับฮะ
ดังนั้นครับ
ก็คืออัตราส่วนแรกเนี่ยก็คือ PE ratio เนี่ยขอให้สูงๆถูกไหมเพราะว่ามีการเติบโตที่ค่อนข้างดี
อืม
นะครับ
ใช่ครับผม
แล้วอัตราส่วนที่2อะครับ
พอเราไปดู PE เนี่ยบางครั้งเราอาจจะรู้สึกว่าโอ๊ยหุ้นหลายๆตัวที่เป็นหุ้นที่เติบโตเนี่ยมี PE ที่สูงมากมายพอเราเห็นปุ๊บเราอาจจะเป็นสไตล์ value ไงเราเห็นแล้วปุ๊บหุ้นแพงไม่น่าสนใจเลย
อ๋อ
ในอีกมุมมองนึงมันมีอีก
โอเคครับ
ratio ตัวหนึ่งที่น่าสนใจครับคือ PEG นะครับ PEG คืออะไรคือ price to earning นะครับแล้วก็หารด้วย earning growth นะครับหรือว่า price earning to growth นะครับตัวเนี้ยคือเราเอาค่า PE มาครับแล้วหารด้วยการเติบโตของกำไรของหุ้นตัวนั้น ซึ่งค่าที่ออกมาเนี่ยยิ่งน้อยก็คือยิ่งดีเพราะว่าอะไรเพราะว่า
อืม
PE เนี่ยมันสูงไงเพราะงั้นถ้าเอาหุ้นที่มี PE สูงๆมาเทียบกันเราก็เอ๊ะตัวไหนดีกว่ากันงั้นสิ่งที่จะมาวัดได้ดีที่สุดเนี่ยก็ดูว่าถึงแม้หุ้นทุกตัวจะแพงแต่การเติบโตของกำไรเนี่ยตัวไหนที่กำลังมา
อ๋อครับงั้นผมขอยกตัวอย่างได้ไหมสมมุติว่าบริษัท A เนี่ยนะครับ PE เนี่ยสูงมากเลย50เท่า
ครับ
นะครับแต่ว่าบริษัทเนี้ยมีการเติบโตเนี่ยอยู่ที่ 50%
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย PEG เนี่ยนะครับก็คือ50หาร50นะครับ
อ๋ออยู่ที่หนึ่ง
อยู่ที่1เท่านั้นเอง
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยแปลว่าถ้า PEG เนี่ยนะครับ ratio เนี่ยถ้ามันต่ำกว่า1เนี่ยนะครับแปลว่าบริษัทนั้นเนี่ยยิ่งดีมีการเติบโตเนี่ยยิ่งดีนะครับ
อืม งั้นถ้าเกิดลองไปดูอีกบริษัทหนึ่งอาจจะ PE 40 เท่าน้อยกว่าแต่การเติบโตของกำไรอาจจะอยู่ที่ 20%พอหารออกมา
อืม
PEG อยู่ที่2
อันเนี้ยแปลว่าการเติบโตมันสู้ราคาไม่ไหวไงนะครับ
อืมงั้นก็แปลว่าบริษัทแรกที่เรายกตัวอย่างน่าจะน่าสนใจกว่า
ถูกต้องครับอันนี้ก็เป็นส่วนเพิ่มของตัว
ครับ
PEG นะครับที่เขาเอามานะครับแปลว่าจริงๆแล้วเนี่ย growth investor เนี่ยนะครับก็จะดูน่าจะหลักๆน่าจะ2อัตราส่วนที่เอามาช่วยนะครับ
ครับ
PE ratio สูงๆแล้วก็ PEG ratio เนี่ยต่ำๆฮะ
ครับก็เป็นตัวอย่างที่เอามาเล่าให้ฟังครับซึ่งเมื่อกี้เราบอกว่าถ้าเกิด Value Investor มี Warren Buffett เนี่ยแต่ถ้าเกิดว่าเป็นอย่าง Growth Investor เนี่ยที่ผมนึกก็คือคนที่คิด ratio ตัว PEG นี่แหละก็คือใครครับ
คุณปีเตอร์ลินช์ครับปีเตอร์ลินช์นี่คือใครครับคุณโจ
เป็นหนึ่งในผู้จัดการกองทุนชื่อดังครับต้องบอกว่าเขาบริหารกองทุนในต่างประเทศนะครับในช่วงประมาณปี
อ่า
196 1970 อะไรอย่างนี้ซึ่งสร้าง performance ได้ชนะตลาดติดต่อกันถึงประมาณ 11-12 ปีเลย
ลองไป search ได้นะครับ คนนี้ก็คือคุณปีเตอร์ลินช์เนี่ยเป็นผู้จัดการก็เคยเป็นผู้จัดการกองทุนของ บริษัทที่ชื่อว่า Fidelity Magellan Fund
ต้องครับ
นะครับ โอเคโหทีเนี้ยขอบคุณมากเลยที่มาช่วยอธิบายในส่วนของ growth investor แล้วก็ value investor ผมว่าวันนี้เราเข้าใจเยอะขึ้นมากเลย คุณโจมีอะไรจะฝากไว้ไหม
จริงๆ ถ้าเกิดว่าหลายๆคนฟังนะอาจจะรู้สึกว่าฉันต้องเป็น VI หรือเปล่าหรือฉันต้องเป็น Growth Investor หรือเปล่าต้องบอกว่ามันมีสไตล์การลงทุนมากมายในโลกไม่จำเป็นต้องเป็น2อย่างนี้
อืมอืม
หรือไม่จำเป็นต้องเป็นอย่างใดอย่างหนึ่งด้วย
ครับ
นะครับแต่ว่าก็ฝากว่าบางคนอาจจะเป็น VI นะแต่ว่าเขาเป็น
ครับ
VI ที่เลือกหุ้นที่เติบโตได้ เออหุ้นเขาถูกอ่ะแล้วหุ้นตัวนี้กำลังโตดี
อืม
นะครับก็ไม่จำเป็นว่าจะต้องเป็น VI คือมันเป็นแค่นิยามที่เราคุยกันนะแต่สุดท้ายพอคุณเลือกหุ้นอ่ะคือเลือกหุ้นที่มันสร้างกำไร ใน portfolio ของคุณได้หรือเปล่า
ครับ
นะครับ
ผมว่าอย่างที่สองเนี่ยที่สำคัญเลยไม่ว่าจะเป็น VI Investor เป็นนักลงทุนแบบ VI หรือว่านักลงทุนแบบ Growth เนี่ย
อืม
ผมว่าสิ่งที่สำคัญไม่แพ้กันเลยก็คือ ต้องมีความรู้
อืม
ถูกไหมไม่ว่าจะมีเป็น
เห็นด้วยเลย
VI ก็ตามหรือว่าเป็น Growth ก็ตามเนี่ยผมว่าสิ่งที่เขาไม่ขาดหายไปเลยเนี่ยระหว่างคนที่ชื่อวอร์เรน บัฟเฟตต์ชาลีมังเกอร์หรือว่าทางปีเตอร์ลินช์เนี่ยผมว่าเขามีการเรียนรู้ในเรื่องของหุ้นเนี่ยนะครับและสไตล์ที่เหมาะสมสำหรับเขาเนี่ยตลอดเวลาเลย
ครับ
นะครับ
ครับแต่ถ้าเกิดคุณเป็นมือใหม่คุณยังไม่มีความรู้คุณยังไม่ได้ศึกษาอะไรเรื่องหุ้นเนี่ยคุณอาจจะเริ่มต้นลงทุนในกองทุนก่อนก็ได้นะครับเพราะว่ากองทุนก็มีทั้งกองทุนที่เป็นหุ้น
อ่า
growth กองทุนที่เป็นหุ้น value หรือเป็นกองทุนที่มีหุ้นทั้งสองแบบที่ผสมกันก็มีครับ
ก็คืออาจจะเป็นตัวกองทุนแบบ Passive หรือ Active ก็ได้นะครับมันก็จะง่ายในการลงทุนมากยิ่งขึ้น
ใช่ครับ ครับลองศึกษากันดู
นะครับ โอเควันนี้ผมว่าครบถ้วนเลยนะครับทั้ง Growth ทั้ง VI
ครับผม
นะครับ
ยังไงก็พบกับ Wealth and Health กันใหม่ในตอนหน้านะครับวันนี้หวังว่าทุกท่านจะได้ประโยชน์มากมายครับแล้วพบกันครับ
ครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับทางช่อง Wealth and Health Channel ด้วยนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ